กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เราอยู่กันในเกม Solar Smash นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าเบื่อ มันไม่มีอะไรทำอ่ะ อืมเดี๋ยวคลิปหน้าเอาเป็นอะไร Roblox ปะเออ Roblox นั่นแหละ วันนี้เราก็จะมาทำการเล่น พวกเกมทำลายโลกกันบ้างนะเกมเบาสมองหลังจากเล่นเกมหนักสมองมา เนิร์ดแมน ฟังเสียงชัดๆไปเลยหนึ่งที <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นเกมแนวทำลายโลกทั่วไปอะเนาะ ชื่อเกมก็คือ Solar Smash นะไปหาโหลดมาเล่นกันได้สนุกดีเล่นเพลินนะฮะ มันเพลินจริงนะ เกมแบบดูไม่น่าเพลินเอ้ยมันเพลินจริงนะถึงจะเห็นแบบเนี้ยมันเพลินแบบเล่นเพลินมากสำหรับผมอะ ผมชอบเออันนี้สุดเลย คือเวลาไม่มีอะไรจะทำลายมันก็เรียกไอ้อันนี้มาแล้วก็ กดเจ้าปลาหมึก แล้วก็ปลาหมึกก็จะดึงไอ้ยานลบลำนี้ออกไป ถ้าแขนมันถึงอะนะ แขนมันไม่ถึงยานมาไกลแล้ว เดี๋ยวนะ ผมก็จะทำการโจมตียานลบ เฮ้ยทำไมมันไปเร็วจังเลยเฮ้ย ตีไม่โดน จะจับโดนไหมมาดูกัน โดนแน่ๆงานนี้ ปึ๊บลาก่อน เอา เอามันไม่ไปด้วยเออ ทุบไปหนึ่งที อืม มันไส้ พลังแห่งไม้เป็นบอล ผมรู้แล้วถ้าเอเลี่ยนบุกโลกแค่อะไรสู้เอเลี่ยนไม้เป็นบอล <laughs> ตบทีบอกเลยนะเจ็บ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำการทำลายดวงอาทิตย์กันนะฮะเกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบพวกดาวมากมายเนาะ แล้วเราก็จะทำการเล่น เจ้าหมาตัวนี้ อืมหมาตัวนี้เลยมันก็จะคอกป้อง คอกดังป้อง ผมก็จะเล่นทั้งสองร่างนะทั้งร่างหมาอวกาศกับมันชื่อหมาแล้วนะชิบะปะ จำชื่อไม่ได้ จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร มันเป็นหมาของญี่ปุ่นหรือจีนนี่แหละ ผมจำไม่ได้ หมาคอกกี้ปะ จำชื่อหมาไม่ได้ละล่าสุด <laughs> อืม ทีนี้เราก็มาหาทำลายดาวมันเพลิน ยิงไปเตอะ ให้มันพัง มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าดวงอาทิตย์หดเล็กลงมันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราต้องยิงให้ดวงอาทิตย์มันเหมือนจะพังกัน มันจะหดเล็กลงนะ นี่น่าจะหดเล็กลงแล้ว อืม มันจะระเบิดนะทุกคน โอ้ยเห็นไม่ชัดเลยไอ้หน้าต่างเมื่อกี้มาบัง มันก็พอมันหดเล็กลงมันก็จะระเบิดเหมือนซูเปอร์โนวา นี่มันระเบิดระดับจักรวาล เอ้ยโคตรสวยอะเอ้ย อย่างเฟี้ยวนี่ อย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยว ไม่อย่างเฟี้ยวเลย อืม เดี๋ยวไปเล่นดาวอันนี้มันเป็นดาวที่ใส่รูป เดี๋ยวตัดไปตอนใส่รูปเลยแล้วกัน รูปอันที่หนึ่งก็จะเป็นรูปบาดตาบาดใจ ท่านผู้ชมหลายๆคนที่ดูเมะเรื่องนี้นะฮะ รูปบาดตาบาดใจ ท่านผู้ชมหลายๆคนที่ดูอนิเมะเรื่องนี้ สำหรับเรื่องเกิดใหม่ลูกโอชิก็ ทำไมมันไม่มีไอ้คนที่มัน อ่ายืนอยู่หน้าประตูฟะ ไอ้คนที่มันถือมีดมาฆ่าไอ้เนี่ย อืม ไอเลือดตุยเลยเนี่ย ผมว่าจะระเบิดไปคุยกับมันซะหน่อย <laughs> แบบเกมแนวเล่นเพลินอย่างนี้ ถ้าใครถามชื่อเกมก็ไปดูช่วงต้นคลิปเถอะ แต่ใครถามอีกรอบก็ Solar Smash แต่ชื่อเกม เกมแนวเบาสมอง น่าจะเป็นเกมแนวแบบ เบาสมองเกมแรก เกมแรกของช่องเลยมั้ง เกมแนวเบาสมองเนี้ย ปกติช่องเราเกมหนักสมอง <laughs> แบบแรงตกอย่างเงี้ยเออ เล่นเอาวีแรงตกอ่ะ ใครเป็นบ้าง หรือไม่ก็เล่น Roblox แล้วแบบ พี วี พี บล็อกฟื้นค่าหัวหมดอ่ะ เออ ค่าหัวหายอะ ฟื้นฟูมาดูหน้าไอกันอ่ะ อือหือ โหสุดยอด มาเดี๋ยวเราลองเอาหมาคอกกี้ ตามที่เราเป็นคอนเทนต์คือเอาหมาคอกกี้มาทุบทุบดาว มันจะมา มันชื่อหมาเลยนะ เออ เอาหมาไม้เป็นบอลนะ โอ้ กระตุกเลย โอ้โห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  พลังแห่งหมาหมาตีขา สามารถ ทุบโลกให้แบนได้ แข็งอย่าไปเหยียบเหยียมกับหมาคนโดนหมาไม้บอลไล่ทุบ โคตรโหด หมาตัวตัวใหญ่เท่าดาวเลยกับเท่าอ่ะ เราไปเล่นกลางบ้าง หมาอวกาศ แต่เขาสร้างอุปกรณ์เลยสวยจังนะเกมนี้โอ้โหยิงไปไหน ไปละ มาแค่นี้ เอาแค่รูปเดียวกันแล้วกัน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเราไปดาวอื่นมั้ง เป็นดาวนี้มันก็จะเป็นดาว ดาวค้างโอเคกลับมาแล้วดาวไซเบอร์พัง สี่จุดศูนย์ เออ ดูเหมือนเป็นดาวแนวแบบ จักรกลอะเนาะ จักรกลก็ต้องเจอปลาหมึกหน่อย สกิดเบาๆก็มี damage สกิดเบาๆก็มี damage ได้ อย่างเช่นมาเทพเจ้าดาวเหนือ อืมทีเดียว barrier หายเลยอะ เป็นหมัดที่โคตรตึงเอ้ยผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติผมสร้าง barrier หลายๆชั้นนะ อันนี้คือวิธีการสร้าง barrier ของผม อืมอืมอืมช่วงนี้ barrier มัน อัปเดตเก่า barrier มันชนกันได้อัปเดตนี้ barrier ชนกันแล้วมันระเบิด อืมเลยต้องสร้างให้มันกระจายกระจายกันหน่อย ปืนทำลายโลกนี่เก็บไว้หลังๆเลย เรามาลองเอามาเทพเจ้าดาวเหนือ เฮ้ยเผื่อเรียกมาสองตัวแฮะ ไม่มี การสะทกสะท้านใดๆเลยทั้งสิ้น อือหือ โอ้โหอันนี้ยังมีการสะทกสะท้าน ปลาหมึกมันตีทะลุเลยเหรอเดี๋ยวลองมาถึงตาตัวตึงละ เอ้ยก็แรงอยู่นะเกือบพัง ได้ผมเสกมารัวๆล่ะ อ๋ออ๋ออ๋อหายเลย หายหมดเลย หายหมดเลยนี่วะ อือหือ อือหือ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  โคตรเทพ โคตรเทพมาถึงไม้ไปเบาอือหืออือหือ เคย อือหือ อันนี้ก็จะเป็นกระสุนรักษานะฮะที่ บอลเปิดเกมเขาก็จะให้มาสิบนัด ถ้าอยากได้เพิ่มเราก็ต้องดูโฆษณา มันก็จะให้เราละสามสิบ ถึงมันจะเขียนสิบห้าแต่ผมได้สามสิบงงเหมือนกัน สิบห้าคูณสองก็ อืมมันก็จะดูดซึมเข้าอย่างนี้นะฮะ ก็จะอย่างนี้ก็ไป คลิปนี้ก็เป็นคลิปชิวๆเช่นเคยโอเค คลิปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะพอดีคลิปนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์คลิปหน้ามีคอนเทนต์แน่นอน การันตี งั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับปิดด้วยแบบภาพดวงอาทิตย์ระเบิด ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบกันด้วยนะครับก็ปิดคลิป